เจ้าได้ยกกระทู้ตัวนี้ขึ้นมาแล้ว อาตมาก็สิเว้าเรื่องนี้ เว้าเรื่องว่า จิตมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย มันอยู่ในอาฆาตพยาบาทเบียดเบียน อยู่มาก บางคนก็มาก บางคนก็น้อย บางคนก็แค่เบาบาง บ่เท่ากัน เพราะการสั่งสมมาบ่เท่ากัน จิตมนุษย์ทั้งหลายนะ เป็นอยู่แบบนี้ บ่ว่าแต่ผู้ที่เกิดไปทั้งหน้า อยู่ในอนาคตไปอนาคตนี่ก็สิเป็นแบบเดียวกัน อยู่แบบเดียวกัน ยิ่งแต่รุนแรงขึ้นบ่ถอย เพราะแย่งชิง เพราะหวงกัน ความตระหนี่ บ่ว่าแต่อ้ายน้อง อ้ายน้องหญิง อ้ายน้องชาย เป็นเกิดขึ้นมาในท้องเดียวกัน ก็อิจฉากัน พยาบาทกัน เพราะตัณหาความอยาก เพราะหวงกันคือความตระหนี่ เฮ็ดให้มีการเกิดตระหนี่หวงกันขึ้นมาแล้วก็อาฆาตพยาบาทเบียดเบียน มาพร้อมเกรงกลัวว่าผู้นั้นสิได้ดี ผู้นี้สิได้ดี นี่คือบ่ให้เขาเกินโตได้ เขารวยกว่าเจ้าของ ก็อิจฉาพยาบาทเขาอยากให้เขาล่มจม มีอยู่ในโลกนี้ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเรื่องแปดแปด มีอยู่ในโลกนี้ เราบ่ได้กล่าวว่าบ่มี มีอยู่ในโลกนี้ แต่เรากล่าวว่าเรื่องหมู่นี้ มันเป็นหนทางที่ขวางกันมรรคผลนิพพาน มันเป็นแนวทางที่ขวางกัน จิตใจมนุษย์ไว้ บ่ให้เขาถึงธรรมะได้ เพิ่นจังค่อยบอกว่ามัน พ้นทุกข์บ่ได้ บ่ควรไป บ่ควรเข้าไป ศรัทธา บ่ควรเข้าไปศึกษาเล่าเรียน บ่ควรหลง ผิด คือเขามันให้ผลน้อย ให้ผลไปแนวทางอันบ่ถูกต้อง ตั้งแต่สมัยเฮาคือกัน อันนี้ยังดี ยังดีเป็น สัมมาทิฏฐิเบื้องต้นน้อยหนึ่ง ดีหม่องใด หม่องที่ว่า เฮา เป็นโรคเป็นภัยหรือเฮาเป็นไข้เป็นป่วยมานี่สามารถสามารถหายได้เฮ็ดให้เฮาเสียได้ อันนี้คือเรื่องแปลกอยู่ในโลกแต่มันก็หังไปบ่รอด ไปบ่ถึง คันสูงสุดไปถึงคือคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น เพิ่นสอนให้ออกจากหมู่นี้ บ่ให้มาติด กับพวกหมู่นี้ อ่าพระพุทธเจ้านี่ พูดนี่จริงทุกอย่างจริงกว่า ถ้ามาเปรียบเทียบกับ หมอดูในโลก พระพุทธเจ้าแม่นกว่า พูดคำใดคำนั้นจริงตลอด ถ้ามาเปรียบเทียบกับฤทธิเดชของพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้ามีฤทธิ์มากกว่า กว่าพวกหมู่นี้อีก ข้าเจ้ามีพระพุทธเจ้ารู้สัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้องกับความเห็นบ่ถูกต้อง มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด สัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้องพระพุทธเจ้าเพิ่นเข้าไปหาสัมมาทิฏฐิ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเอาออกมาบอกให้เฮาฟังบัญญัติให้เฮารู้จัก เอาไว้ ทุกมื้อนี้ พระกับโยมก็วุ่นวายกันอยู่คุมื้อนี้ ก็เพราะว่า พวก อ่า ฆราวาสญาติโยมทั้งหลายเนี่ย พวกกรมพุทธกรมหยังที่เข้ามาประพฤติปฏิบัติมา รักษาพระศาสนาเนี่ย ก็มาตั้งกฎหมายขึ้น ครอบคลุมพระ มันก็ถูกอยู่สำหรับพระพวกที่ ดื้อด้าน สำหรับพระที่บวชเอง บ่แม่นพระจริง อันนี้ก็สมควร ที่จะตั้งกฎหมายขึ้นมา อ่า เฮ็ดกับพวกหมู่นี้พวกหมู่นี้มันบ่แม่นพระมันห่มเหลืองไว้ซื่อๆ อันพระแท้ๆเนี่ยบ่ควรเอากฎหมายเข้ามาอยู่ กฎหมายนี่ก็ อยู่รอบนอก ความลึกๆของธรรมวินัยของพระ ของพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เนี่ย มันเพิ่นตัดไว้เบิดเลย ให้เฮ็ดจังไดอธิกรณ์ของพระ อยู่ในวินัย เพิ่นบอกไว้เบิดแล้วพระดื้อด้านเฮ็ดจังไดควรขับออกจากวัดจากวาได้บ่ได้ มี ผู้ใดอยากรู้อยากเห็นเข้าไปศึกษาธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้ ส่วนมากเอาแต่ความเห็นเจ้าของออกมาพูดกัน ผู้นั้นดีผู้นั้นชั่วผู้นั้นบ่ดีผู้นี้บ่ดี แม้แต่พระก็คือกัน พระก็บ่ได้เอาธรรมวินัยมาคุยกัน พระก็เอาตั้งแต่เรื่องโลกโลก มาคุยกัน มันก็ ดับระงับอธิกรณ์กันบ่ได้ ที่นี่ล่ะมันจังค่อยวุ่นวายมันเลยวุ่นวายเลย เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่าพระพุทธเจ้าบอกไว้ว่า ใน <coughs> การนั้นไกลไปอนาคตนะจะมีภิกษุเนี่ยบอกศึกษาเราเรียนธรรมวินัยของเราตถาคต เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย โลกเลยเปลี่ยนแปลง ศาสนาก็เลยบ่มี การระงับอธิกรณ์ ภิกษุสงฆ์เนี่ย ถ้าตามธรรมวินัยแล้วมันต้องเอาเข้าไป ให้พระผู้ใหญ่ ตักเตือนตักเตือนบ่ฟังก็ขับออกจาก อาวาส ในที่สุดคันขับออกจากอาวาสแล้วบ่มีที่สังกัดบ่มีหม่องอยู่ ก็ต้องสึก บ่มีผู้ใดให้อยู่ สอง ที่นี่ ถ้าห้ามบ่ฟัง แท้ พวกชาวเมียงเนี่ย บ่ให้ข้าวให้น้ำกิน บ่ใส่บาตรให้เลย อันนี้ก็ ก็มีมาแล้วใน อ่า ในอดีตของพระพุทธเจ้าที่ เพิ่นบัญญัติมาให้เฮาได้เรียนได้ศึกษาเราเรียน มี บ่แม่นว่าสิต้อง เอาความเห็นตัวเองนี่ออกมาว่า ในโลกนี้บ่มีผู้ใด ที่สิ เฮ็ดได้คือพระพุทธเจ้าแต่คนเดียว พระพุทธเจ้าเท่านั้นเพิ่นตรัสออกมาแล้วเราต้องเราต้องเฮ็ดตามเพิ่น ต้องทำตามเพิ่น ถ้าว่าศรัทธาพระพุทธเจ้าจริงหากว่าพระพุทธเจ้านี่ดีจริงแท้ ต้องเอาคำพระพุทธเจ้ามา มาระงับเหตุทุกอย่างบ่ว่าตั้งแต่ทางโลกบ่ว่าแต่ทางธรรมบ่ว่าตั้งแต่ว่า อ่ากฎหมาย กฎหมายก็ต้องอยู่ภายใต้ธรรมะของพระพุทธเจ้า กฎหมายก็บ่ให้เหนือพระพุทธเจ้าได้ การวางกฎหมายเนี่ยก็ต้องเอาระบบเดียวกันนี่ล่ะมาวางกฎหมาย ไว้ในโลกให้ประชาชนได้ ศึกษาให้ประชาชนได้ปฏิบัติ ก็มาในสูตรเดียวกัน ก็ต้องออกมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ข้าเจ้าแยกมานานเราบ่รู้จักเราบ่เข้าใจ ต้นหลักมันแท้มาจากพระพุทธเจ้าทั้งหมด ที่นี่มาแยก ออกอีก คือธรรมะ ธรรมะต้นฉบับมันก็ออกมาจากพระพุทธเจ้า แล้วที่นี่มาแปลงมาแยกมาแต่งมาเติมมาเสริมขึ้นมา ให้เจ้าของเป็นไปได้ให้เจ้าของเฮ็ดได้ให้ถูกใจเจ้าของ เออ หรือหมู่คณะทั้งหลาย ลงความเห็นกันจังสี่ก็เอาเอาแล้วก็มาเฮ็ดตาม ก็มีการได้แต่งเติมขึ้นมา ต่อขึ้นมาผู้นั้นแต่งหนักนิดผู้นี้แต่งน้อยเป็นพันๆปีมันก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ธรรมะ ประยุกต์ ก็เกิดขึ้นมามากมาย ธรรมะแท้ก็อันตรธานหายไป นี่ล่ะ ผลของการเหตุการทำของมนุษย์ทั้งหลายอยู่ซุมื้อนี้ บ่ได้เอาคำพระพุทธเจ้า ออกมาอย่างเดียว เอาอย่างอื่นมาแปลงมาปน เอาความคิดของตนเองออกมาปน นี่นี่ความความเป็นจริงของ คนกับพระอยู่ซุมื้อนี้ พากันเฮ็ดแบบนี้ มันก็เลยเสื่อมสูญสลายหาย ไปเรื่อยๆ อืม การสิบ่มา ฝาก นี่แหละส่วนหนึ่ง ของมนุษย์ แล้ว ขอตำหนิสักก่อน